ค่ะส่วนคนนี้ลูกรักเลยค่ะ น้องน้ำเงี้ยวเป็นอ้นใหญ่
อ้นใหญ่
ใช่น่ารัก
อันนี้เป็นอ้นบ้านเราเนาะ
ใช่ค่ะอ้นบ้านเราค่ะเนี่ยเห็นไหมคะตัวเล็กๆก็เนี่ยกินเริ่มกินข้าวโพดกินอะไรกันแล้วเนี่ย
ครับ ให้ลูกไปกี่ตัวครับ
สองตัวค่ะห้องนี้มีสองตัวน่าจะผู้หนึ่งเมียหนึ่งนะ
อายุเท่าไหร่ครับ
อันนี้เดือนนิดๆค่ะ
เดือนนิดๆเนาะ
ใช่ค่ะยังไม่หย่านมแต่ใกล้ๆเนี่ย ตัวผู้กับตัวเมีย
คุณหยกเนาะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณหยกสวัสดีครับ
ตอนนี้แนะนำตัวน้องสโนวี่ค่ะเป็นอ้นเผือกตาแดง
อ้นเผือกตาแดงเนาะ
ใช่ค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
วันนี้ประมาณ4 เดือนค่ะ
4 เดือนเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือเขาเลี้ยงไว้สวยงามใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเลี้ยงสวยงามน่ารักค่ะ
โอ้ คือเขาโตเต็มที่ยังครับเนี่ย
ยังค่ะคนนี้โตประมาณ2 ถึง 4 โลอะค่ะ
สอง
โตได้อีกนิดนึง
โตได้อีกนิดนึงเนาะ
ใช่ตอนนี้ยังไม่ถึงโลเลยค่ะ <laughs> ยังเป็นเด็กอยู่เลย
อืม
ค่ะแต่คนนี้เป็นอ้นกลาง
ครับตอนนี้ที่บ้านเลี้ยง อ้นไว้เยอะไหมครับ
เยอะค่ะร่วม30กว่าตัวค่ะมีทั้งเล็กกลางใหญ่เลยค่ะ
เป็น เล็กกลางใหญ่เลย
ใช่ค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่อยู่ก็จะเน้นเป็นอ้นสีขาวหรือว่าพวก อ้นที่ หน้าขาวๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะสีแปลกๆหน่อย
อืม ครับก็คือสวยงามเนาะ
สวยงามค่ะ
แต่ว่าก็มีทุกสายพันธุ์เหมือนกัน
มีทุกสายพันธุ์ค่ะพอพันธุ์เหมือนกัน
อืม
เนี่ยค่ะนี่ก็จะเป็นห้องอ้นนะคะอ้นก็เราก็จะควบคุมอุณหภูมิกับความชื้นนะคะก็จะมีตัววัดอยู่นี่เพื่อให้น้องไม่เป็น heat stroke อะค่ะ ห้องนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอ้นกลางค่ะ
อืม
เนี่ยค่ะก็จะมีน้องแพนด้า นี่อันนี้ตัวใหญ่เลยแล้วก็พวกน้องขาวตาดำตาแดงค่ะ พวกนี้ก็ไซโตพร้อมผสมหมดแล้วค่ะก็มีผสมไปบ้างแล้ว หันหน้าหน่อยเราหันหน้าหน่อยดิ
อันนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อันนี้ขวบกว่าแล้วค่ะ
อืมผสมได้ยัง
ผสมแล้วค่ะอันนี้ตัวผู้
ผสมแล้ว ตัวผู้เนาะ
ใช่ใช่ผสมชาวบ้านไปแล้ว
อืม
อันนี้หนักโล7
คือเขาเรียกว่าอันนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยครับเนี่ย คอกหรือว่าบ่อหรือว่า
บ่อค่ะบ่อ
บ่อบ่อ
ใช่ใช้เป็นกระเบื้อง60 คูณ 60อะค่ะแล้วก็ใช้กาวตะปูเชื่อม
ขนาดมาตรฐานหรือว่าไงครับ
มาตรฐานนะคะ
อืม
แล้วก็มีฝาปิดกันยุงค่ะ
ครับ
ฝาก็สั่งทำตามขนาดบ่ออะค่ะ
อืม
เพราะว่าบางคนก็ใช้เป็นบ่อปูนซีเมนต์แล้วแต่สะดวกแต่ว่าถ้าพื้นที่ไม่เยอะอะค่ะแนะนำเป็นบ่อกระเบื้องแล้วก็น้องก็จะไม่มีปัญหาเรื่องฟันด้วยค่ะ
ครับ
แทะไม่ได้ออกไม่ได้แน่นอน
ไอตัวนี้อ้นเผือกเนาะ
ใช่ค่ะเผือกตาดำค่ะ
เผือกตาดำ
เป็นต้นกลางเหมือนกัน
เขาใหญ่สุดหรือยังครับเนี่ย
ใหญ่ใหญ่ได้อีกนิดนึงอะค่ะนิดหน่อย
อืม
ก็ห้องนี้ก็จะเป็นอ้นกลางหมดเลย
จะเป็นสีขาวเนาะทั้งหมด
ใช่ค่ะชอบสีขาวนะ <laughs> น้องน่ารักดี
ครับ
อย่างตัวใหญ่เนี่ยตัวใหญ่ๆก็จะประมาณนี้ค่ะน้องก็จะโตได้ประมาณนี้ค่ะคนนี้กินเก่งอ้วนขี้อ้อนด้วยอ่ะยืนสองขาเลย ยืนดิ ไม่ยืน
อืม
<laughs> ไอกล้องไอกล้อง
อาหารเขาเราโยนให้เขา เป็นเวลาหรือว่าให้ยังไงให้ตลอด
ให้ทุกวันนะคะ
ให้ทุกวัน
ใช่ค่ะ
อืม
ก็ให้อ้อยให้ข้าวโพดให้ไผ่ มัน
อย่างอื่นมีเสริมไหมครับ
ก็มีเสริมบ้างนะคะมันแก้วอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า วิตามินบำรุงอะค่ะ
อืม อ้นนี้เขาจะไม่กินน้ำเนอะหรือว่ายังไงครับไม่เห็นมีน้ำ
ไม่ทานน้ำค่ะ
ไม่ทานน้ำ
ไม่ทานน้ำเขาทานน้ำจากพืชที่ให้ไปอะค่ะพวกอ้อยพวกข้าวโพดก็น้ำเยอะนะคะ
อืม ครับ
แล้วถ้าบางคนให้น้ำเนี่ยอ้นบางตัวก็จะแบบถ่ายเหลวท้องเสียอะไรเงี้ยก็มีค่ะ
อืม
แต่ถามว่าอ้นกินน้ำได้ไหมก็กินได้ค่ะ นี่ตาดำ
มีตาดำตาแดงด้วยนะ
มีตาแดงเดี๋ยวพาไปดูตาแดงค่ะ
อืมไป
ค่ะไปดูตาแดงกัน
อืม บ่อเยอะจัง โอ้โห
ค่ะอันนี้ก็บ่ออ้นอีกโซนหนึ่งค่ะเดี๋ยวจะพามาดูน้องข้างในก่อน น้องตาแดง เป็นอ้นกลางมีทั้งอ้นกลางแล้วก็อ้นใหญ่เลยอันนี้ นี่ตัวนี้จะเป็นน้องอ้นกลางตาแดงค่ะ ตาแดงอยู่นะ
อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ก็ประมาณปีกว่าๆค่ะ
ประมาณปีกว่าเนาะ
ใช่ส่วนคนนี้น้องตัวนี้เป็นอ้นใหญ่ค่ะจะไม่ขาวนะแต่ว่าจะสีออกทองๆค่ะตาแดง ส่วนคนนี้ เป็นอ้นกลางสี silver เห็นสีแปลกดีก็ได้เก็บไว้
<laughs>
<laughs> ก็ยังไม่เคยเห็นสีนี้ที่ไหนเหมือนกันนะคะ
ครับ
แล้วลองเอามาเพาะพันธุ์ดูแล้วก็ส่วนคนนี้เลยจะเป็นอ้นใหญ่โตเต็มที่แล้วค่ะเคยได้ลูกแล้วด้วยตาแดง คนนี้น่ะ ก็ 3-4 โลได้อะค่ะ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นน้องอ้นใหญ่ เป็นอ้นใหญ่บ้านเรา มีหลายสายอยู่ค่ะ ได้มาจากหลายๆที่อันนี้น้องแพนด้า
น้องแพนด้า
น้องแพนด้าค่ะ แต่เป็นไซส์จิ๋ว <laughs> หล่อโตค่ะ
ครับ ได้ตั้งชื่อไว้ ได้ตั้งชื่อไว้ไหมครับเนี่ย
ตั้งค่ะตั้งเนี่ยมีชื่อทุกตัวเลยค่ะเนี่ยชื่อพะแนง ได้มาจากไหน
อันนี้เนาะ โอ
ได้
้
น้ำหนักเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ
ครับมีประวัติเนาะ
ก็ ค่ะ เราประวัติมีประวัติทุกตัวอย่างอันนี้ค่ะเขียวหวานผสมกับใครอะไรไปเมื่อไหร่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คือทำประวัติไว้ทุกตัวจะได้จำได้ค่ะ อย่างคนนี้ลูกหลักเลย อันนี้น้องน้ำเงี้ยวเป็นอ้นใหญ่
คนใหญ่
ใช่คนนี้ก็ได้มาหลายทอดอยู่ <laughs> จนมาอยู่กับหนูแต่ว่าสีเขาจะแปลกกว่าคนอื่นเพราะว่าเขาจะขาวกว่า
ครับ
คือจะสว่างกว่าค่ะ
อืม
เชื่องด้วย น่ารักมาก จับได้นะไม่กัด
อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ขวบหนึ่งค่ะ
ขวบหนึ่งเนาะ
ใช่ใช่
ใหญ่มากเลย
ไม่กัดนะคนนี้
<laughs>
<laughs> กล้าจับไหมคะ
ไม่กล้าแล้วครับ
<laughs> น้องเหี่ยวเชื่องอ๋อลูกเนาะ
ได้ผสมบางอย่างครับเนี่ย
ผสมค่ะผสมเพิ่งผสมไป เมื่อวันที่24 เดือนที่แล้วอะค่ะก็เพิ่งผสมไปก็รอติดตามลูกเขาอยู่
อืม ครับ
เพราะว่าผสมกับตัวที่หน้าสีอ่อนๆเหมือนกัน
อืม ตัวนี้ใช่ไหมที่ว่าเป็นสายของครูบอย
ใช่ค่ะตัวนี้ใส่คูบอยผสมกับเผือกขาวตาแดงแต่ลูกก็ออกมาสี
อืม
normal ปกติ
ให้ลูกไปกี่ตัวครับ
สองตัวค่ะห้องนี้มีสองตัวน่าจะผู้หนึ่งเมียหนึ่งนะ ขอยืมหน่อย ขอยืมหน่อย
ขอยืมหน่อย
<laughs> ใจดีค่ะห้องนี้เขาใจดี
อายุเท่าไหร่ครับ
อันนี้เดือนนิดๆค่ะ
เดือนนิดๆเนาะ
ใช่ค่ะยังไม่หย่านมแต่ใกล้ๆเนี่ย
อืม
ตัวผู้กับตัวเมีย ได้กลับบ้าน แม่ห่วงอยู่ค่ะตัวนี้
อืม
เลี้ยงลูกก็เลยผอมไปหน่อยแต่ปกติอ้วนกว่านี้นะ
อันนี้เป็นอ้นบ้านเราเนาะ
ใช่ค่ะอ้วนบ้านเราค่ะเนี่ยเห็นไหมคะตัวเล็กๆก็เนี่ยกินเริ่มกินข้าวโพดกินอะไรกันแล้วเนี่ย
ครับ
กินเยอะใช่ใช่กินได้แล้วค่ะ
เริ่มคาบแล้วเนาะ เห็นเขาบอกว่าเวลาเป็นไล่ทับกันมันร้องอื้ออื้อใช่ไหม คน
ไม่ทับก็อื้อ
เหรอ
เนี่ยตอนนี้ไม่ไล่กันก็ร้องค่ะ
อืม
อย่างไอตัวน้ำเงี้ยวนี่ร้องทั้งวันเลยค่ะ ยิ่งไปเกามันยิ่งอะไรมันยิ่งร้อง ก็จะต่างกับ อ้นภาคอื่นนิดนึงเพราะว่าเขาจะตัวเล็กกว่าแต่สีเขาจะอ่อนกว่าสวยคือแล้วแต่ความชอบถ้าบางคนชอบตัวใหญ่อาจจะชอบ ทางของสายคูบอยสายหมอคมแต่ว่าถ้าใครชอบตัวเล็กๆสีสว่างๆก็จะชอบอ้นทางใต้
อืม เป็นอ้นกลางหรือเปล่าครับ
เป็นอ้นใหญ่ค่ะ
อ้นใหญ่เหมือนกัน
เป็นอ้นใหญ่ของทางใต้แต่ว่าของทางใต้เขาจะใหญ่ได้แค่เนี้ย
อ๋อ อ๋อใหญ่ประมาณนี้เนาะ
ใช่เหมือนพวกนกขุนทองเหนือกับใต้เขาก็จะตัวไม่เท่ากันนะคะ
ครับครับ เลี้ยงในบ่อกระเบื้องเนาะ
ใช่ค่ะหมอกระเบื้องค่ะ เนี่ยค่ะ อันเนี้ยน้องผสมแล้วท้อง
ท้อง
เราดูนมเขาอะค่ะ
โอ
จะ
้
เป็นเม็ดยื่นออกมาต่างจากปกติ ปกติจะแฟบๆมาค่ะ
ครับ
ถ้าท้องชัวร์ๆก็ใจแบบนี้
เหมือนหนูเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
หนูท้องก็อย่างนี้แหละ
ใช่ค่ะ จริงๆดูไม่ยากค่ะ ท้องไม่ท้อง
อันนี้ก็รอก็คลอดละ
ใช่ค่ะรอคลอดค่ะ
ท้องป่องเลย
พวกนี้ก็รอคลอดหมดแล้วค่ะเพราะผสมไปหมดแล้ว
ถ้าเกิดว่าเอาอ้นของเราไอ้อ้นดำมา แล้วมาผสมตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
ลูกจะออกมาเป็นยังไง
ลูกออกมาก็จะสีดำค่ะ
สีดำ
ใช่ เพราะว่าสีขาวมันเป็นยีนด้อย ถ้าอยากได้สีขาวก็ต้องเอาสีขาวผสมด้วยกันนะคะ
อืม
หรือไม่ก็ อาจจะมีฟุกบ้าง แต่ว่าโอกาสก็น้อยอะค่ะ
อืม น้อยเนาะ
ค่ะ
ต้องอยู่ที่พ่อ
ต้องอยู่ที่พ่อเขาด้วย คือ พ่อสวยยังไงก็ดีกว่า นอนอย่างเดียวอะ
อืม โอเคครับ
ค่ะสำหรับใครที่สนใจเลี้ยงสัตว์แปลกๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องอ้นน้องแพะหรือสัตว์ต่างๆ เข้ามาดูได้ที่เพจ Hub of Zoo ค่ะ หรือว่าโทรมาที่เบอร์หยกก็ได้ค่ะ 089-4246908 ค่ะ มาเลี้ยงสัตว์น่ารักน่ารักกันเยอะๆนะคะ
มีอะไรบ้างครับ
มีอ้นเป็นเหล็กแคทแพะแคะแมวป่า นกหัวจุกค่ะ เยอะเลย <laughs> งูก็มีค่ะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม